พิมพิมประภาโพสต์ภาพเมียหลวง 2022 แฟนๆ เรียกร้องอยากดูแล้ว นักแสดงสาวมากความสามารถ พิมพิมประภา ที่ไม่ว่าเธอนั้นจะได้รับบทบาทไหน ก็ตีบทแตกจนมีแฟนคลับชื่นชม และติดตามกันแทบทั้งประเทศ อย่างล่าสุดเธอนั้นกำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่ เมียหลวง 2021 รับบทสำคัญออนอิน เป็นเมียน้อยที่ต้องฟาดฟันกับเมียหลวงอย่างแซ่บล่าสุดสาวพิมโพสต์ภาพตัวเองมาในชุดเปิดหนังสีน้ำเงิน แต่งหน้าทำผมจัดเต็ม สวยสะดุ้งตั้งแคปชั่น คนดีแน่นอน #ออนอิน #เมียหลวง2022 ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อยากดูแล้วจำนวนมาก เอาละจ้าเห็นแค่ภาพแฟนคลับก็ตั้งตารอขนาดนี้ ก็เห็นความปังที่คาดการณ์ไม่ได้เลยล่ะค่ะ